สวัสดีครับ
วันนี้น้ำอิงมีของขวัญ ใส่ไว้ในนี้นะคะ เรามีของอยู่ในนี้ เป็นสิงโตยับมือนะคะ ซื้อมาจาก DIY อยู่ใกล้ๆบ้านเรา
ราคาไม่แพงครับ นี่นะครับ
100 บาทเองนะคะ
เราจะมาเปิดดูกันนะครับ
กันเลย
ดึงสิงโตงับนิ้วของเรานั่นเอง เราก็จะมาแข่งกันนะครับ ใครแพ้ถึง3 ครั้งก็คือแพ้
สิงโต
ตัวเนี้ยใครเห็นใน DIY มันน่าเล่นมากเลยอ่ะใครกับน้ำมิงก็เลยซื้อมานะครับ
น้ำอิงเป็นคนหยิบค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าของเล่นอะไรลูก
ของเล่นหนีบนิ้ว
ของเล่น
สิงโตหนีบนิ้วเหรอลูก
ใช่
ใช่
ครับ
เวลาเราแพ้ และถ้าเราเล่นอีกรอบนึงถ้าเราโดนกัดเราก็คือแพ้
อ๋อ
ที่คนผู้ชนะที่ไม่โดนกัดก็คือชนะไปเลยก็คือรอดอยากลองโดนกัด
อ๋อ แล้ววันนี้พี่ Kite กับน้ำอิงจะมาเล่นให้ดูเหรอ
ใช่
อ๋อ ก็คือว่ามาแข่งกันใช่ไหมว่าถ้าสมมุติว่าใครโดนสิงโตกัดนิ้วคือแพ้เหรอลูก
ใช่ครับ
อ่า
นี่ดูเหมือนมันจะกัดเจ็บแต่มันไม่กัดเจ็บเลยนะครับ มันกัดก็เหมือนแค่กระดาษหนีบนิ้วอ่ะ เราจะมาเริ่มเล่นกันได้เลยนะครับ
งั้นพวกเป่ายิงฉุบกันไหม
อืม
ยิงยางปากกระเป๋ายิงฉุบ ถ้าใครแพ้ได้
เล่นได้เล่นก่อนอ่ะเฮ้ยมันงับอ่ะ
เล่นก่อน อืม
ได้ละ
น้ำอิงกดก่อนคนแรก เออ
เฮ้ย เฮ้ยมันลงมานิดนึงอ่ะใครโดนแน่เลย
อ่ะ อ่า อ่ะต่อมาน้ำอิง
เฮ้ย
ยังยังยัง
กลาง
เออยังไม่โดนต่อมาน้ำอิงลูก
เฮ้ย
เออสิงโตยังไม่งับ มันจะงับใครนะมันอยากงับใครนะเอ้ยมันไม่งับพี่ไข่ เออน้ำอิงก็ไม่โดน ดูที่มันจะงับใครลูก เอ้ยยังไม่โดนเอ้าน้ำอิงเลือกให้ดีนะลูก โอ้มันงับน้ำอิงมันอยากกัดมือน้ำอิง อ้าวตอนนี้
วิ่งแพ้
รอบนี้น้ำอิงแพ้นะต่อมารอบที่สองดูสิ
อย่าพูด
อย่าเพิ่งก่อนลูก เดี๋ยวให้มัน
ยังยิงยางปากกระเป๋ายิง
เดี๋ยว
อ้าวเอ็งก็เริ่มดิเอ็งเริ่ม
ก่อนนะลูก
อ่ะเอ็งเริ่มกัน
ทำไมมันงับเร็วจังเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ ให้มันค้างก่อนลูก
มันเจ็บมา
อ้าวเจ็บเหรอแล้วไหนบอกไม่เจ็บอ่ะ
ก
ไหนว่าไม่เจ็บอ่ะ สองรอบแล้วนะครั้งสุดท้ายใครจะเป็นคนที่แพ้
ใครชนะ
อ่าใหม่
อะ
อ้าว เออโอ้ย
โอ้ยใครแพ้
พี่ไข่ พี่ไข่แพ้นะต่อมารอบสุดท้ายและตอนนี้จะมาชิงชนะเลิศ
จู จูจู จู จูจู จู
อ่า ใครเริ่มก่อน อย่าเพิ่งมันเร็วไปลูก
นี่เราจะแข่งกัน
ชิงชนะเลิศ
อ้าว ทำไมมันอยากกัดมือน้ำอิงอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้เจ็บไหมลูก โอ้ เจ็บก็อดทนก็คือตอนนี้ น้ำอิงแพ้อีกแล้วอ่ะ
คือของเล่นสิงโตงับนิ้ว แต่จริงๆมันมีรูปอื่นอีกทั้งรูปจระเข้ไดโนเสาร์แล้วก็อย่างอื่นอีกเยอะแยะไปหมด
แล้วก็ ลูกหมี
บอกเพื่อนๆก่อนว่าไปหาซื้อได้ที่ไหนเพื่อนๆลอง
ที่ DAY
ไปหา ที่ DIY หรือว่าเซเว่นก็ได้นะครับ
พี่ขายเคยเล่นนะเพื่อน
เพื่อนๆลองไปหาซื้อมาเล่นกันนะครับสนุกมากเลยงั้นวันนี้ใครกับน้ำมิงขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
น้ำอิง บาย กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้ำอิงด้วยนะคะบ๊ายบาย